ถ้าใส่20 ปอนด์กำลังดีนะพี่นะ
ใช่
เดินหนอน
20 ปอนด์ก็20หรอก
นั่นไง
เริ่มหน่อยเริ่มหน่อยเริ่มหน่อย
โอ้
เอา
ยใหญ่ด้วยโอ้โห
วัดได้ไม่เต็มอ่ะ
น่าจะมีครึ่งโลนะ
มันวัดได้ไม่เต็มอ่ะ ติดเชือกด้วย แต่เอ้ยโอ้ย เอาวะ
ออกแล้วพี่ <laughs> ออกไปเลยหนอนอะ
ตัวแม่งแบบแม่งเหมือนแบบล่อง
ใช่
ไม่ค่อยมีคนตีได้ โล
หืม
มันวิ่ง
อยู่ หุยมันกัดแน่นจริง
อุ้ยใหญ่ ปัญหาเนี่ยเต้นนะ
ไปไงวะเนี่ย
เห็นปะ
เห็น
ยังหัวมันใช่ปะน่ะ
ใหญ่
ลงนู้นได้นะเว้ย ลงกันล้อมาได้ เออทำไงวะ มันครับ ถ้ามันไม่มุดหญ้ามันยกขึ้นมาได้
โห <laughs>
สีขาดแน่เลยสายเล็กด้วย
อเมริกาวะพี่
มันหัวมันใช่ไหมเนี่ย
ใช่ ดำๆอ่ะดำๆท้องขาวอ่ะ
เติ้ลครับ เติ้ล รอนี่ปลดให้หน่อย
เนี่ย
ทางนี้มันบ้านคนเขาไม่เข้า ก็เลยไม่กล้ายกเท่าไหร่
เรียบร้อยครับ อ่ะพี่
เรียบร้อย
จะได้ไม่เปิดมือ
ไม่เป็นไรขอรูปสวยๆหน่อย เรียบร้อยครับ
โดนไปแล้วโคตรใหญ่ เฮ้ยเดี๋ยวตัวนี้ถ่ายรูปก่อนนะครับ
มีแสงปะแสงได้ปะ
ได้พี่ โอเค1 2 3อีกทีนะพี่1 2 3เดี๋ยวเอารูปปกติหน่อย โอเค โอเคครับ1 2 3โอเค แรม
ไหนดูรูปหน่อย
กัดแล้วครับ อยู่หรือเปล่า
สวยๆปะ
เล็กเล็กพี่
เล็กสวยๆดิ ปะ
อยู่
ตึ้มตึ้มตึ้ม อยู่ปะเนี่ย
ไม่อยู่แล้ว
งานเกิน
คัดไซส์คัดไซส์4 ขีด 3 ขีด 4 ขีดเอง
ก็รอดนะ รอดเร็วจังวะ นั่นไง เติ้ลมึงดูฝีมือด้วย กัดอย่างนี้ เติ้ลไม่ดูฝีมือ
เฮ้ย
หมายแดก
อะไรครับเนี่ย โอนอีกแล้วเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนโอเค ครับ หนึ่งสองสามอีกทีนะพี่หนึ่งสองสาม โอเค ปิดหมายปิดหมาย
ปิดทำไม หมายความ
ปิดหมายปลาช่อน เดี๋ยวคนอื่นรู้อุ๊ย โอเคครับ กดแล้วครับวิ่งแล้ว โอ้โห วัดไม่อยู่ได้ยังไงฮะ ส่งขนาดนี้
เสื้อแดงเขาถ่ายคลิปเหยื่ออะไร
ออสซิ่งรู้จักเปล่า รู้จักว่าลูกออสอะ
รู้จักครับ
เนี่ยรู้จักว่าเอาลูกออสอะ
เหนือ นะอะไรเนี่ยพี่
ใช่
ลูกออส มันกัดเหรอ
รู้จักว่าเหยื่อยางลูกออสเหยื่อยางลุงแซม
ลูกออสด้วยมินเขาถ่ายคลิปเขาถ่ายคลิปด้วย
พี่ถ่ายคลิปช่องอะไร
TS Anglers ครับ
เดี๋ยวผมไปดูนะพี่
ครับผม
เดี๋ยวติดตามกดไลค์ให้เลยเดี๋ยวติดตามให้500เนี่ยผมตีกัดตรงเนี้ยพี่
ชีเล็ก
แล้ว
ชีเล็ก
วัดรอยเลยปากฉีกเลยปากฉีก ยังได้
พี่ถ่าย
ยังมีอยู่ในกะละมังอีกอ่ะปลาช่อน
พี่
ยังมีอยู่ในกะละมังอีก
เฮ้ยมาร์คอย่ายุ่ง
ถาม
พี่ขอเหยียบปลอมหน่อยดิ
พี่ถ้าพี่ใช้เหยื่อนี้ตีแล้วมันใจนี่ไหม
พี่ขอยืม
แล้ว
ทำไมอ่ะ
แว่นใส่หน่อย
ชิงน้ำไหม ฮะพี่
อะไรนะ
จากลองชอบพี่ตีอย่างเงี้ยแล้วมันจะชิ่งน้ำไหม
ไหนเหยื่อไหน
แบบอย่างเงี้ยเหยื่อตัวเนี้ย
ซิ่งเนี่ยเนี่ย
เอาไหนลองดูตีให้ดูหน่อยดิ
ไหนโอ้อันนี้เป็นหัวจิ๊ก มัน
ชิ่ง
มันไม่ skipping เลย
เฮ้ยพี่มันเหมือนรอบเดียวกันเลย
นี่อากาศแล้วนี่อ่ะ ถอยถอยตัวเล็กถอย
เฮ้ยพี่เขาได้ปลาแล้ว
ถอย นี่โหตัวกระติ๋วเดียว
อุ้ย
ท่อน
<laughs>
จิ๋วแต่แจ๋ว
เนี่ย
อยากได้จิ๋วเฮ้ยพี่อย่าปลอม
เอ้าเหยื่ อขาดแล้วเหยื่อหลุดเนี่ยการหลุดอ่ะ
อุ้ย
นี่
อู้ ปัด
นะครับนี่นะครับ
ปากกาก็ได้
พี่มีสอบปะ
ปลาช่อนนะครับได้แล้วครับกับออสซิ่งครับผม สวยๆเลยครับ โอเคเดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวปล่อยนะครับผมโอเคครับ
พี่ขอ ใช่เหรอ
พี่กัดจริง อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ได้เปล่า
ได้เมื่อกี้ดู
หลุด
นี่ครับเดี๋ยวตัวนี้ปล่อย
พันโค้งเลย
โอเคครับ
เฮ้ยลองตี
โอเคครับไปเจอตัวต่อไปครับ
พี่เขาดีอ่ะ ใช่ไหม
เซตเอ๋ยอ่ะ
อ๋อนี่เฮ้ย
เออเซตเอ๋ย
นี่ไงที่พี่เขาใช้
เออ
พี่ผมขอสีดำ
พี่ผมก็เคยไปซื้อเซตเอ๋ยอ่ะ
พี่นะคะ
ไหนแซดเอ๋ยไม่มีไม่ใช่แซดไม่ใช่แซดเอ๋ยอันนี้ไม่ใช่แซดเอ๋ย
เฮ้ยพี่ ตก
คนละตัว
อะไร
เอาไงคนละตัว
ไม่ได้ตกปลา
มันเหมือนลูกผมขอสีดำ
ไม่ได้ตกปลา
นี่ไงที่พี่เขา
ได้ยัง
ไม่ได้ตกปลา
ใช้ ยัง
ไม่ได้ตกไอ้พอดแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่พี่จะบอก
เออ นี่ไงลูกออสเนี่ยพี่เหยื่ออย่างนิ่ม
โอ้ยเขาใช้พี่จะบอกมันเด้งมาแล้ว
ขออีกตัวหนึ่งได้ไหมพี่
พอแล้วคนละตัวพอ วันนี้พี่ไม่ได้เอามาเยอะเด็
พี่มีตะขอเบ็ดปะ
ไม่มีอะเด็ไม่ได้เอามา
อุ้ยไอโฟน12ด้วย
มาเร็วมายืนถ่ายรูปเร็ว
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปถ่ายรูป
เร็วโชว์เหยื่อหน่อยเร็ว มาโชว์เหยื่อด้วยโชว์เหยื่อด้วย มา